ผู้นั้นก็สูบ ผู้นี้ก็สูบ มันก็ปอดขึ้น เออ มันบ่ได้สูบ มันบ่ได้สูบของเขา มันน่าสูบยาคือเขา มันจะ
โอ้ เอา บ่ได้สูบยา
ก็ซ่าแม่ มึงบอกในโทรทัศน์เห็นบอกพ่อมันสูบยา อัน เออ อยู่ในเฮือนแนวเขาให้ไปสูบไกลๆ
โอ้
มึงเห็นบ่ มึงเบิ่งโทรทัศน์
ผัวมันสูบซั่นบ่
มึงเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านได้จังได๋ เป็นผู้ใหญ่บ้านได้จังได๋ หือ
มันคือบ่ฮู้ มันคือ กูบ่
เอาแล้ว เอาแล้ว
กูคือปึกแท้
กูมีโทรทัศน์เบิ่ง
กูปึกแฮงเลย
โอ้
กูบ่รู้เรื่องอันนี้เลย
ว่าอิหยังเป็นอิหยัง มึงอิหยังสิมาสอ
กูถาม
กูเป็นลูก
ถ้ากูรู้กูก็ไม่ถาม
มึงสิตายจังบ่ มึงคือปึก
กูเรียนกายนะ กูเรียนกาย
ตายมันก็โพด
กูไม่รู้
ยังจะเรียน เออ ผู้ใดว่าเขาอันพระขวัญนำมึงวะ
เออ
ยังจะมึงสิว่าเนาะ
เอา กูถามก่อนซั่น อีหลีน่ะ
เพื่อนแพงกูก็ตาย
นั่น มึงไปหามันหรือยัง
กูยังบ่ทันได้ไป กูกำลังมา
ว่าก็ฮอดนี้ พูดเฮือนงาน
เออ กูเข้าใจ กูอยากเว้านำ
ไป มึงคือฮู้ว่ากูมา
กูแล้วโดนจังเห็นมึง
ไป เดี๋ยวพามึงไปหาเพื่อนรัก
บอกมันอยู่ว่าไปหาที่ดินไว้ กูต้องพูดมันไปเรื่อย จะซอยหาไร่ 10 ไร่ 20 ไร่
เอา ท่านนายก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับแล้วบ่
เออ สวัสดี
ก็จังว่าเสีย